อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว ของท่านพระอาจารย์นวลจันทร์ กิตติปัญโญ วิธีทำงานให้มีคุณภาพ ใครเลยจะรู้ว่าวิธีทำงานให้มีคุณภาพไม่จำเป็นต้องหาสิ่งใดมาเป็นตัวช่วยให้ยิ่งวุ่นวาย แท้จริงแล้วก็แค่อย่าเผลอทำอะไรที่ไม่ใช่งานเท่านั้นก็เกินพอ ในสำนักเซนมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง คือภาพคนจัดแจกันดอกไม้ เขาเขียนไว้ใต้ภาพว่าคนจัดดอกไม้ หรือดอกไม้จัดคน ถ้าดอกไม้จัดคน แสดงว่าคนนั้นตกเป็นทาสของดอกไม้ อาจจะจัดด้วยโลภะ คือความโลภก็ได้ เพื่อขายให้ได้ราคาดี หรือจัดด้วยโมหะ ความหลง จัดแล้วหลงไปตามความสวยของดอกไม้ นี่คือดอกไม้จัดคน จัดไปก็มีแต่ความทุกข์ ความเดือดร้อนวุ่นวาย มีแต่อาการลุกลี้ลุกลน หุนหันพลันแล่น ไม่มีความสงบเย็น หากจัดดีขายได้ก็ยิ่งเกิดโลภะขึ้นไปอีก แต่ถ้าขายไม่ดี ดอกไม้เหี่ยวก็เกิดโทสะขึ้นแทน แล้วก็หลงอยู่อย่างนี้ ง่วนอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าคนจัดดอกไม้ คือจัดดอกไม้ด้วยความรู้สึกตัว หยิบจับดอกไม้ไปก็รู้สึกตัวไปทีละขณะ ทีละขณะ โดยไม่ถูกกิเลสบีบคั้น ไม่ถูกอกุศลครอบงำจิตใจ เพราะมีสติสัมปชัญญะ จึงมีความสุข สนุก และสงบเย็นไปกับการจัดดอกไม้ นี่แหละคือนิพพานในการจัดดอกไม้ แค่จัดดอกไม้ก็นิพพานได้แล้วนะ เซนเลยสอนว่าจงล้างจานเพื่อล้างจาน นี่คือความหมายของปัจจุบันอารมณ์ ทำไมต้องล้างจานเพื่อล้างจานด้วย เอ้า ก็ปัจจุบันคุณกำลังล้างจานอยู่ กิจหรือหน้าที่ของคุณคือการล้างจาน ดังนั้นถามว่าควรหรือจำเป็นหรือที่จะต้องไปพะวักพะวน หรือคิดถึงเรื่องอื่นที่นอกเหนือไปจากการล้างจาน คำตอบคือไม่จำเป็นนะ ถ้าล้างจานอยู่แล้วมัวแต่ส่งจิตออกนอกไปคิด ไปปรุงเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้มากเกินไป คุณภาพในการล้างจานจะลดลง จานชามช้อนส้อมก็อาจจะตกแตกเพลงเพลงอยู่เรื่อย เพราะเราไม่ได้อยู่กับการล้างจาน สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เลยเกิดข้อผิดพลาดบกพร่องขึ้น ลองล้างจานเพื่อล้างจานดูสิ เรื่องอื่นวางไว้ก่อน ทำการล้างจานให้ดีที่สุด มีสติในการล้างจาน รู้สึกตัวในการล้างจาน จานก็จะสะอาดดี ไม่มีจานชามช้อนส้อมหรือแก้วตกแตก ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น อีกทั้งจิตใจของเราก็จะสะอาดไปด้วย เซนเขาสอนดีนะ จงล้างจานเพื่อล้างจาน กิจกรรมอื่นๆที่เราทำก็เช่นกัน เมื่อเดินอยู่ก็จงอยู่กับการเดิน ยืนอยู่ก็อยู่กับการยืน นั่งอยู่ก็อยู่กับการนั่ง นอนอยู่ก็อยู่กับการนอน ปวดอยู่ก็อยู่กับการปวด คิดอยู่ก็อยู่กับการคิด ให้เราอยู่กับสิ่งนั้นไปทีละขณะทีละขณะ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย พลังงานที่ใช้จึงใช้ไปเฉพาะกิจตรงนั้น ไม่ได้ซ่านไปที่อื่น งานที่ออกมาจึงมีคุณภาพสูงสุด โดยที่เราไม่ต้องเสียพลังงานไปโดยไม่จำเป็น ทำงานไปพร้อมกับการพักผ่อน ในเวลาทำงาน วงจรอุบาทที่เรามักพบเจออยู่บ่อยครั้งก็คือ เมื่องานไม่เสร็จเรามักจะเกิดความเครียด เมื่อเครียดแล้วเราก็ไม่อยากทำงาน และเมื่อไม่ทำงานสุดท้ายงานก็ไม่เสร็จ วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้ มีหนทางไหนบ้างหนอ ที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นไปจากวงจรอุบาทนี้ได้ มีงานวิจัยพบว่า การปรุงแต่งหรือการซ่านออกไปจะทำให้คนเราเหนื่อยมาก เสียพลังงานเยอะ แม้แต่นักกีฬา สมมุติว่าวิ่งระยะสั้น หนึ่งร้อย เมตร ถ้าคนที่ไม่เข้าใจธรรมะ ขณะที่ออกจากจุดสตาร์ท พอยิงปืน ปั้ง ใจจะลอยไปอยู่ที่เส้นชัยเลย แล้วในขณะที่วิ่งไป สิบ เมตร เราจะรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะใจไปไวกว่าขา จึงมีแต่ความกดดัน บีบคั้น อึดอัด ไม่มีความเป็นอิสระ เนื่องจากใจหนัก ตัวก็เลยหนักตามใจไปด้วย ถ้าเข้าใจธรรมะ และวิ่งให้เหมือนการล้างจานเพื่อล้างจาน ได้แล้ว แม้เส้นชัยจะเป็นเป้าหมาย แต่ระหว่างที่สตาร์ทแล้ววิ่งออกไป ใจจะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับการเคลื่อนไหวไปทีละขณะ อย่างมีสติเต็มที่ กายจึงเบาเพราะจิตเบา ใจไม่หนักจึงไม่หนักใจ เลยวิ่งฉิวทำเวลาได้ดีที่สุด ชนิดทำลายสถิติโลกเลยทีเดียว อ้าว เป็นอย่างนั้นจริงๆ หลายคนเคยพิสูจน์มาแล้ว มีนักวิ่งมินิมาราธอนเคยมาปฏิบัติธรรม เขาก็บอกว่าเป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้อาตมาจึงชอบพูดบ่อยๆว่า ให้อาศัยการทำงานเป็นการพักผ่อน ทำงานไปก็พักไปในตัว จะได้ไม่ต้องเอาตัวไปพัก นี่เป็นศิลปะในการทำงานเลยนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ไม่อาศัยการทำงานเป็นการพักผ่อน ไม่พักไปในตัว สุดท้ายก็ต้องเอาตัวไปพัก ต้องเบรกตัวเองก่อน ทำต่อไม่ไหวแล้ว เพราะเครียดเหลือเกิน ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำบ้าง ไปล้างหน้าบ้าง เวลาในการทำงานก็จะเหลือสั้นนิดเดียว อย่างมากก็ไม่เกินสองชั่วโมง แต่ถ้าอาศัยการทำงานเป็นการพักผ่อน ทำงานไปก็พักไปในตัว จะทำกิจไหน จะคิดเรื่องโปรเจกต์กี่หมื่นกี่แสนล้านก็คิดไป แต่คิดเรื่องเดียวนะ ไม่ได้ซ่านไปว่าสามีจะไปมีสามีใหม่ หรือมีสามีเก่าที่ไหน คิดแต่เรื่องงานเท่านั้น พลังงานที่ใช้จึงหมดไปกับงานเพียงอย่างเดียว แล้วหากจะหยิบจะจับอะไรก็ทำไปทีละอย่าง รู้สึกตัวไปทีละขณะ ทีละขณะ การทำงานแบบอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ส่งจิตออกนอกอย่างนี้ เป็นการใช้พลังงานแบบหมุนวน conserve energy พลังงานจึงไม่รั่วไหลไปไหน ใช้แล้วก็หมุนวนทวนกลับมาใหม่ ทำให้ทำงานได้ยาวนาน มีคุณภาพและมีความสงบเย็น ท่านจึงเรียกการทำงานแบบนี้ว่า นิพพานในปัจจุบันขณะ ที่ไม่ว่าใครก็ลองทำ ลองสัมผัสดูได้ หลวงพ่อพุทธทาสยังพูดเลยว่า ฉันทำงานทั้งวัน แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนฉันกำลังพักผ่อนอยู่ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์